อ่าสวัสดีครับผม มื้อนี้มากิน อิหยังยาย
ปลาเผา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผู้ใดนี่
ปลาเผาด้วยจ้า
เออยายสุดสวยครับสายเด้งสายเด้าสายสถานโลกเด้าจน
A few moments later.
เสาไฟฟ้าหักครับผม เด้าจนว่าแอวหัก
มามามานี่โอ้ยแซ่บแซ่บเด้อ
เอออ้ำอุ้ยอ้ำผักอ้ำแนวนะยายเจ้าเจ้าฟ้าเจ้าเจ้ากินฟ้าไปใส่
มันบ่แซ่บปลาน่ะปลาเผาน่ะบ่แซ่บบ่แซ่บข้าวข้าวข้าว
เจ้าสิไปเด้าใส่มือแรง
เด้ามีเวทีอยู่ไสก็เด้าหมด
โอ้เด้าทุกเด้าทุกวิธีว่ะ
เด้าทุกเวที
A few moments
โอ
เดี๋ยว้
later.
เจ้า
นี้กิน กินปลาเผาก้อนปลาเผากับบ่แซ่บบ่แซ่บดอกข้าวข้าวข้าวเดียวหมด
เออ เออ โอ้นี่นะครับผมฉลองนิดหน่อยครับผมอืมฉลองบาตุ้ยนิดหนึ่งครับผมอืมอีแม่ปากกาไทยหรอกย่านอีแม่หนาอีแม่เป็นตาย่านโพดอืมย่านถือค้อนเขานะเฮ้ย มึงคนสวยเลยครับผม สวยครับสวยนี่
มาสลอง
ยายมีมีแฟนหรือยังยาย
ยังหับอยากได้ฝรั่ง อยากได้คนไทยอยากได้ฝรั่ง
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้าหลวงฝรั่ง
เอาหัวฝรั่ง
โอ้ ว่าเป็นบ่ล่ะ
เราบ่เป็นกะกอดเอาโลด มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เออยายเจ้าก็สั่งว่าไปสัวทิพย์เนาะเจ้าจะได้ผัวฝรั่ง
เอาฝรั่ง
ยายเจ้า
ฝรั่งมันจะไงไง
กินข้าว
His name is John C.
กินเข้าไปยายกินเข้าไป เออประกาศทางผมยายกินได้ผม ยาแท้ยาแดงกับพ่อนะครับเด้อ กินโลดไม่ต้องจงดอกกินโลดอิ่มอิ่มอกอิ่มใจเยอะ
บ่แซ่บดอกปลากอะไรข้าวข้าว
ฮะ
ข้าวปลาข้าว
อืม
ข้าวเดียวหมด
เดียวหมด ครับนะครับ ยายมาหาน้ำมานี่ยายมาจิมาฉลองเต้นน้ำครับผมได้เลี้ยงได้ซื้อปลาเผามาตัวหนึ่งให้ยายกินกินบ่บ่ล่ะยาย หมดบ่
บ่หมดบ่เหลือ
บ่หมดบ่เหลือ หมายความว่าจังได
หมายความว่าจังไดมันบ่หมดแต่มันบ่เหลือ
อืมไม่ยังไม่ยัง
แกงแกงอุจจาระเหล็ก
ยายเจ้ามีแถวจีน่าวะน่ะ
บ่ยากเครื่องบดเครื่องบด
อืมอันนี้มันยังไง ปลาปลาเด็กปลาจอมบ่
สมสมปลาน้อย
สมปลาน้อยโอ้ปลาน้อยครับปลาน้อยนี่คือว่ามันคือว่าคือว่านี่คือได้กินปลาน้อย
ประจำว่าบ่กินมันตัวละปลาน้อยให้ผู้น้อยให้ผู้ใหญ่กิน
บ่ เออเจ้านี่คักเนาะ เบื้องไหนจะเขียกันนะมักมักหัวฝรั่งพะนะเอ้ย เอาเลยไปสิจุบ ชูนิ้วสองนิ้วเลยเออเลิบเลิบ พี่ไม้จ๋ายากลมจ๋าน้องอ้อยจ๋าน้องเหมียวจ๋าหาหลัวฝรั่งให้ยายแดงเนี่ยเออ
And his name is John
เจ้าตะพานโลกเจ้ายุโรปเลย เอาแบบยุโรปตะพานเลยพังเลย <laughs> แล้วเจอกันแท้เห็นไหมยาย
เอาผัวอันฝรั่งหัวล้านๆเด้อมันยังบ่อึดหมองจูบ
คัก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 ผม สุดยอดครับผมวันนี้กินเมนูเลยเด้อกินเหรียญครับผมยายแดงกินเหรียญกินเหรียญ
กินอีหลีละเนาะ
เออกินเหรียญมันเจ้าไปจ้องมาถาตีนเนี่ย
บ่
เออจ้องหัวว่าแล้วมากินหัวกินก้างอ่ะจ้องกินก้างไว้ให้เด้อ
กินหมดทั้งหัวทั้งน้ำทั้งตอนน่ะกินหมด
เอ อเจ้าน่ะเนาะเจ้าหิวมาใส่
หิวหลายอยู่มาสลองลูกใต้เลยหิวแห้ง
เอ้ยคักเนาะเจ้าน่ะเนาะ มันเป็นตะเอิญมานำเด้อกินมาจมมา
บอกเพิ่นหาผัวฝรั่งหัวล้านๆเด้อผัวฝรั่งน่ะ จังบ่อึดหมองจูบ หัวบ่ล้านบ่เอาเด้
อย่างนี้บ่อย่างนี้บ่ยายกลม เออหาให้แน่หาให้เรานะพี่ไม่จ๋าเออเออเออสาวยุโรปทั้งหลายหาให้เพิ่นเด้อนี่เพิ่นอยากได้หัวฝรั่งเอ้ย บอกว่าเป็นกะสิเอาวันที่บ่ที่เบลอ่ะ มีมีมีติ เออมัมมัมมัม อ้ำ
Okay. Yeah.
คักเนาะคักคักคักยาย อีกจังหน่อยก็ยาย เอาจักหน่อยเอารอรอจะเสือจักหน่อยนะ จุบจุบ ฝากได้ยาย บ๊ายบายทุกคนครับผมคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้าตุ้ยด้วยนะครับผมเปิดช่องไม่เออเปิดฉลองไม่ครับผมเออนี่แหละยายนี่แหละว่าเปิดให้ครับผมเปิดเป็นทางการครับเอาผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดการเปิดงานครับผมเออเอาสายดาวสายดึงดาวตะทานโลกมาเลยครับจวดครับครับจวดจน เออแน่นอนหมดละยายบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายยาย ยกมือขึ้น